สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ เขื่อนริมน้ำ วัดอัมพุวรารามอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่ที่อยู่ที่อาคารที่เห็นนี้นะครับ เป็นอาคารประดิษฐาน พระสมเด็จโตองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านหน้ามีอนุสาวรีย์พระยาเจกนะครับ ทหารมอญที่มาร่วมกู้ชาติพระเจ้าตากสินและพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยถึงวิสัยทัศน์ของการ พัฒนาวัดอัมพุหรือการเปลี่ยนแปลงวัดอัมพุ กับพระอาจารย์สมชายเจ้าวาดวัดอัมพุนะครับ ที่ ไม่หยุดยิ่งไม่หยุดหย่อนไม่พักผ่อนในการพัฒนานะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับ ดูเหมือนจะ ลงทุนเยอะหรือทางจังหวัดเขาอนุมัติงบยังไงครับพระอาจารย์
คือในแนวความคิดของฝ่ายราชการนะก็คือในความคิดของ ข้าราชการของผู้บริหารประเทศนี่ก็คือเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
เรื่องของวัด กับชุมชนก็คือเรื่องหนึ่ง
ครับ
นี่เมื่อสองสายมาบรรจบกันเนี่ยในแนวความคิดอันเดียวกันเนี่ยก็คือต้องการให้วัดทุกวัดเนี่ย
ครับ
เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของประชาชน
ครับ
หนึ่งต้องสะอาด สองต้องสัปปายะ
ครับ
สาม เปิดโอกาสให้พระสงฆ์ได้ทำงาน
ครับ
ชาวบ้านมีลูกมีหลานมีนักเรียนมีชุมชนมีคนเฒ่าคนแก่มีคนขาดโอกาส
ครับ
เนี่ย ก็เลยประกอบกับทางวัดที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยส่วนใหญ่ก็ ถูกประสบภัยเรื่องน้ำท่วมประจำ
ทุกวัดเลย
ทุกวัด
ฝั่งนู้นลดตัวหน่อยเพราะมีเขื่อน
เหมือนกันเหมือนกันส่วนน้ำท่วมเหมือนกันหมด
ครับครับผม
เอ๊ะมันก็เป็นปัญหาที่ซ้ำซาก
ท่วมซ้ำซาก
ท่วมซ้ำซาก
ความช่วยเหลือต้องมาซ้ำซากเหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับ
และการช่วยเหลือแต่ละปีเนี่ยก็ไปดูรายจ่ายของงบประมาณที่รายจ่ายมาอยู่แต่ละปีไม่ใช่น้อย
คือถ้าน้ำไม่ท่วมเนี่ยป้องกันเนี่ย ค่าบูรณะต่ำกว่าไกล
คือ ปัจจัยที่เกิดจากภาษีของประชาชนเนี่ย
ครับ
ก็เป็นหน้าที่ของภาครัฐหรือภาคฝ่ายการเมืองที่ต้องมาดูแลว่าจะลงไปตรงไหนอย่างไร
ครับ
และให้เป็นประโยชน์กับประชาชน
ครับ
เนี่ยคนทั้งประเทศ
ครับ
วัดอัมพุวรารามพร้อมกับด้วยวัดอีกหลายๆวัดเนี่ย
ครับ
ที่รับสนับสนุนเรื่องนี้ก็คือเพื่ออะไรต้องการให้วัดเนี่ยเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน
ครับ
ต้นไม้ร่มรื่น
ครับ
ความสะอาด วัดต้องเป็นต่อไปในอนาคตต้องเป็นของที่ระบบ e-learning มาแล้วต้องได้ความรู้
ครับ ครับ
ทุกวัดมี story มีประวัติศาสตร์
ครับ
อย่างวัดอัมพุวรารามก็เช่นกัน
ครับ
ทุกวัดมีประวัติศาสตร์ทั้งนั้น
คือวันก่อนนี้ผมไปเนี่ย ชื่อของวัดที่เป็นชื่อบุคคลในการสร้างนะครับ จะเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์เกือบทั้งสิ้น
ทั้งสิ้น
ทั้งสิ้นเลยไม่ใช่เกือบ
ใช่ วัดคณิกาผลก็ยังมีประวัติศาสตร์
วัดที่สร้างโดยหญิงงามเมืองยังมีประวัติศาสตร์
ยังมีประวัติศาสตร์เลย
ครับ แล้ววัดทั่วไปที่มีชื่อที่ชื่อนางโน่นนางนี่นะครับ
ทุกวัด
นั้นเป็นชื่อมีประวัติศาสตร์หมด
ทั้งหมด
ครับ
วัดต้องมีที่มาที่ไปไม่ใช่ผุดขึ้นมาเองไม่ใช่
ยิ่งถ้าเป็นวัดในสร้างในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนี้ เขาบันทึกเรื่องราวของคนสำคัญเกือบทั้งหมด
สมัยก่อนเนี่ยศักดินาเยอะ
ครับ
แล้วก็ พอเวลาคุณลงคุณหลวงเจ้าใหญ่นายโต ถึงแก่ตายไปพิลาไลไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบ่งสมบัติให้ลูกหลาน
ครับผม ครับ
มีที่บางแปลงที่ตัดสินกันไปแล้วควรจะให้ใคร
ให้วัด
ยกประโยชน์ให้กับวัดเยอะไปหลายโฉนดเลย
ครับผม
เยอะ
นี่นะครับทำให้บ้านเราเนี่ยพุทธศาสนาบ้านเราเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
ก็มันมาเป็นขั้นเป็นตอนมานะ
ครับ พัฒนามาเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆแต่ละปีแต่ละปีมาเรื่อยๆ
ครับ ครับพระอาจารย์ตรงนี้เนี่ยสร้างเขื่อนเสร็จแล้วพระอาจารย์จะพัฒนาไปอะไรบ้างครับ
ตรงเนี้ยมันก็ต้องเป็นที่ให้ประชาชนทุกคณะเนี่ยมาแล้วมีความสุข
ครับ
มาแล้วได้ความรู้
ครับ
มาแล้วได้เทคนิควิธีการ
ครับ
เนี่ยเพราะคนเราเนี่ยต้องเดินไปข้างหน้าด้วยกัน
ครับ
เดินไปกับพระเราเนี่ยแหละ
พอเสร็จแล้วกิจกรรมทางพุทธศาสนาก็มากขึ้นตามลำดับ
จะมากขึ้น
ครับ
พระต้องแอคทีฟ
ครับ
ต้องอยู่เฉยไม่ได้
สิ่งหนึ่งที่เป็นรูปธรรมที่เราเห็นเลยนะครับหน้าวัดจะเป็นเขตอภัยทาน
แน่นอนเลย
เป็นแหล่งเพาะคือตลอด
พวกพันปลาน้ำจืด
แม้ ตั้งแต่นนทบุรีตั้งแต่อ่าวไทยเลย
กรุงเทพอ่าวไทยเลย
คือหน้าวัดจะเป็นเขตอภัยทาน
ทั้งวัดทั้งหมดทุกวัด
ทั้งหมดเลยนะครับ
ทุกวัด
ปลาจะชุกชุมเป็นพิเศษแล้วเขตอภัยทานตรงนี้เนี่ยพระอาจารย์ สามารถที่จะ ป้องกันได้หรือจะส่งเสริมอะไรได้ขนาดไหนครับ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นหน้าวัดเนี่ย ชาวประมงเขาจะเว้นไว้
แม้เหมือนชาวประมงเนี่ยเขาใจบาปในการทำบุญแต่เห็นปลาเยอะเขาก็เว้นเขาไม่ไปไกลๆเลย
เขาก็อยากได้บุญเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเรื่องอาชีพ
ครับ
เรื่องรายได้เขาก็จำเป็นที่ต้องทำอาชีพนี้
แต่เขาเว้นหน้าวัดไว้
เว้นหน้าวัดเลย
สักครู่ครับ เสร็จเรียบร้อย วัดไผ่ล้อมเดี๋ยวนี้มีนกปากห่างปีนี้
นกปากห่างมันมีมาเหมือนกันแค่มาดู
ครับ
แต่ไม่อยู่ <laughs> มาดูแต่ไม่อยู่
บางปีเหมือนมีหลายตัวมาแป๊บๆเลยครับ
คือมาดูเพราะอะไรรู้ไหม นกปากห่างต้องเข้าใจว่านกเนี่ย มันกินหอยเชอรี่
ครับ
แล้วหอยเชอรี่เดี๋ยวนี้
มันขายได้
ตามท้องนามันไม่มี
นอกจากโดนยาแล้วมันขายได้ คนเอาไปกินเอง
คือคนสมัยก่อนเขาไม่ทานกันไม่กินกันนะ
ครับ ครับ
แต่คนสมัยนี้ไม่แน่ใจบางคนนะ
ครับ
แต่ไม่ใช่ทุกคนละ
ครับเลยนกปลาข่างมาดูแล้วไม่เจาะ
ไม่จอด
ครับ กิจกรรมอุ่นเดี๋ยวเราจะไปที่เราจุดเทียนนี่อะไรยังไงในนี้ครับพระอาจารย์เดี๋ยวเราจะไปเดินไปคุยตรงนั้น
ไปได้
ผมนิมนต์ให้พระอาจารย์เดินคุยไปเรื่อยๆครับ
ได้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 เลยได้เลย
ที่จุดเทียน
เนี่ยดูบรรยากาศ คือการจุดเทียนมันเป็นทีมงานของจากสายบุญของอาจารย์นกงามประเสริฐ
ครับ
อาจารย์นกงามประเสริฐเนี่ย เขาก็เป็นอาจารย์สักยันต์เชื้อสายชาวมอญปทุมเนี่ยแหละ
ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
เสร็จแล้ว อาจารย์นกเนี่ยเขาก็มีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ประเทศจีนเนี่ยเยอะมาก
ครับ
เนี่ยก็พาคนจีนเศรษฐีเมืองจีนเนี่ยมาสร้างธงสร้างพระเนี่ย
ครับ
ตั้งหลายล้าน เนี่ยแล้วก็เนี่ยมาจุดเทียนกันที่วัดเนี่ย
ทำตามหลวงพ่อนี้ไม่มีลูกศิษย์ชาวจีนแน่
นะ ไม่มี
ครับ
คนมอญแล้วอาจจะได้
ครับ
คนไทยอาจจะได้ เนี่ย
ตรงนี้นะครับที่ประกอบพิธี
ตรงเนี้ยเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ย
อาจารย์ครับ ตรงนี้เนี่ย เราจะปลุกเสกพระตรงนี้ใช่ไหมครับหรือ
คือตรงนี้เนี่ยหนึ่ง มีบุญบารมีของหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดสององค์แล้วองค์ปัจจุบันด้วย
ครับ
ที่ร่วมสร้างไว้ผู้ช่วยเจ้าวาดด้วยคือเจ้าคุณสวง
ครับ ครับ
เนี่ยก็ ใช้ที่ตรงนี้ในการสวดชินบัญชรทุกวัน
ครับ
ทุกวันให้เข้มให้ขลัง
ตรงวัตถุมงคลที่สร้างของวัดเนี่ยจะสวดชินบัญชรที่นี่ทุกวัน
ทุกวัน ทุกวัน
ตอนไหนครับอาจารย์
ก็เวลาก็จะสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเอาที่สะดวกบางทีมีงานกิจนิมนต์เนี่ยก็
ครับ
เช้าไม่ว่างสวดเย็นสวดบ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม นี่นะครับก็ใครจะมาร่วมพิธีจุดเทียนตามเขาได้นี่ก็ติดต่อทางวัดได้โดยตรงก็ได้เหมือนกันนะครับ
คือการจุดเทียนเนี่ย มันมีสองนัยยะหนึ่ง
ครับ
บูชา พระรัตนตรัย
ครับ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บูชา คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่พระคุณ
ครับ
หนึ่งสอง บูชาตัวเอง
ครับ
ทุกคนทุก ครอบครัวเนี่ย ปัญหามันมี
ครับ
มันเหมือนกับว่าเราต้องการทางออกของชีวิตความสงบของชีวิตก็เอาแสงเทียนเป็นเสียงธรรมนำทางนำชีวิตให้ไปสู่เป้าหมายความสำเร็จให้ได้
ครับผม
ตรงนี้คือสองระยะหลังเนี่ยสำคัญ
ก็ติดตามข่าวคราววัดอำพุนะครับทาง Facebook ศิษย์วัดอำพุนะครับ ถ้าจะร่วมกิจกรรมบุญหรือจะมาร่วมจุดเทียนหรือจะมาร่วมทำบุญเทศกาลต่างๆนะครับ
เนี่ยปีนี้ปลูกเสกที่นี่หนึ่งไตรมาส
อันนี้สถานที่ปลูกเสกวัตถุมงคลเป็นไตรมาสที่นี่นะครับ
หนึ่งไตรมาส ตรงนี้ ติดแอร์ให้ยังดีเลยเนี่ย
ครับผม กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
เจริญพรสาธุ